ร้าน reaw decor นำเสนอเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง เก้าอี้เท้าแขน โค้งมนรับสรีระ งานเกรดพรีเมียม พื้นนั่งหลังพิง หุ้มผ้าบุเฟอร์นิเจอร์เกรดดี สีทูโทน เรียบหรู ร่วมสมัย และนั่งสบาย เหมาะสำหรับบ้านพักอาศัย ร้านอาหาร ส่วน วี ไอ พี ร้านกาแฟที่ต้องการบรรยากาศหรูหรา ขนาดกว้าง ห้าสิบแปด ลึก หกสิบหก พื้นนั่งสูง สี่สิบห้า หลังพิงสูง แปดสิบห้า เซนติเมตร วัสดุไม้ยางพารา ทำสีย้อมเอสเปรสโซ่ หุ้มผ้าบุเฟอร์นิเจอร์เกรดดี ผลิตโดยช่างฝีมือไทย จุดเด่นที่รูปทรงและสัดส่วน คู่สีทูโทนที่ลงตัว แพทเทิร์นงานเย็บกุ้นขอบดูไฮเอน ชิ้นงานสร้างบรรยากาศให้ดูมีรสนิยม แถมยังนั่งสบาย สนใจสินค้า เช็คราคา หรือเลือกชมสินค้ารายการอื่นๆ ได้ที่ลิงก์ที่แนบด้านล่างนี้เลยครับ